และบริการสาธารณะในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุมกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับเทศบาลตำบลป่าไผ่ จังหวัดเชียงใหม่ ขอเจิญผู้สูงอายุและผู้ที่สนใจร่วมรับองค์ความรู้โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศภาคเหนือ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุเจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายวัชรพันธ์ รุ่งทรัพย์อนันต์นักพัฒนาสังคมจากหน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ จะมาพูดถึง เรื่องนะครับในวันนี้เราจะคุยถึงเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติและการเตรียมรับมือเพื่อเตรียมพร้อมนะครับรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติ นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยพูดถึงเรื่องของ ภัยพิบัติทุกท่านมีประสบการณ์บ้างไหมครับ วันนี้ผมจะเล่าถึงประสบการณ์ของผมนะครับ ในชีวิตนะครับที่เกิดภัยพิบัตินะครับ เมื่อหลายหลายปีก่อนนะครับตอนผมน่าจะยังอยู่ช่วงของอ่า วัยเรียนนะครับวัยเรียนน่าจะมัธยมต้นนะครับก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งนะครับ น้ำท่วมบ้านนะครับ ก็ท่วมเยอะมากนะครับท่วมถึงแบบน่าจะประมาณ เอวหรือว่าเอวได้นะครับช่วงนั้น ก็ในตอนนั้นนะครับถ้าท่านเคย มีประสบการณ์แบบนี้นะครับจะนึกเลยนะครับว่ามันลำบากนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เคยเจอกับตัวเองจริงๆเนี่ยนะครับจะไม่รู้หรอกครับว่าเหตุการณ์แบบนี้นะครับมัน สร้างความลำบากหรือความสูญเสียยังไงบ้างนะครับ พอน้ำท่วมเนี่ยนะครับหลายๆอย่างเนี่ยทั้งอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็น ตู้เย็นตู้ซักผ้าเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆนี่ครับเราต้องขนขึ้นนะครับในที่สูงหมดเลยนะครับซึ่งคิดดูสิครับว่ามันในบ้านเราเนี่ยของหลายอย่างมากนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้ช้านะครับหรือว่า ไม่ทันสถานการณ์เนี่ยน้ำเนี่ยครับ ตอนนั้นเนี่ยมาไวมากเลยนะครับคือแป๊บเดียวนะครับขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยจนถึงระดับเอวนะครับซึ่งดีว่าวันนั้นนะครับเรามี เราอยู่นะครับมีได้รับการแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับก็ทำให้เราได้ได้มีการเตรียมการทันนะครับที่ว่าจะยกของยกทรัพย์ทรัพย์สินที่มันมีค่านะครับของในบ้านของเราเนี่ยนะครับไปอยู่ที่ที่ปลอดภัย นะครับ แต่ คิดดูสิครับแค่ไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งของเท่านั้นนะครับในบ้านเราเนี่ยยังมีอีกหลายอย่างนะที่ที่เราจะต้องดูแลอย่างเช่นของสัตว์เลี้ยงนะครับอย่างสุนัขอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องจัดหาที่อยู่ให้นะครับต้องเอาเขาขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับชั้นสอง นะครับก็สร้างความลำบากมากนะครับช่วงนั้นเนี่ย ท่วม เกือบสามวันนะครับ อาหารเรื่องของอาหารก็ไม่มี นะครับอยู่ได้วันเดียวนะครับที่เราตุนไม่ทันนะครับเตรียมไม่ทันนะครับก็วันสองวันอย่างเงี้ยนะครับมันก็เริ่มหมดหมดลงนะครับซึ่ง ก็ยังดีนะครับที่ในช่วงนั้นนะครับก็มี ทีมกู้ภัยหรือว่ามีถุงพระราชทานเนี่ย มาช่วยนะครับก็ทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะมีอาหารนะครับเก็บไว้กินได้นะครับซึ่งการที่จะออกไปตรงนั้นเนี่ยมันลำบากมากเลยนะครับน้ำขึ้นสูงแล้วก็เชี่ยวมากนะครับกว่าจะไปถึงจุดที่เขา ได้มีการแจกถุงพระราชทานเนี่ยกว่าจะโอฝ่าคนเข้าไปเนี่ยลำบากมากจริงๆนะครับในตอนนั้นเนี่ยมีหลายอย่างนะครับที่รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคแล้วก็มีความเสี่ยงสูง นะครับ ในเรื่องของสุขอนามัยเองก็มีปัญหานะครับห้องน้ำก็จะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำเต็มไปหมดนะครับก็มันมีปัญหาหลายๆเรื่องถ้าเกิดว่า <clears throat> ใช้เวลาเนี่ยนานไปกว่านี้อีกนะครับจะคิดดูสิครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโรคอะไรต่างๆเนี่ยก็จะตามมาอีกหลายๆอย่างนะครับเห็นได้ว่าถ้านะครับ เรื่องของภัยพิบัติเนี่ยถ้าเรามีการป้องกันหรือมีมาตรการในการเตรียมความพร้อมนะครับในพื้นที่ในชุมชนอย่างดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ จะ ไม่เกิดขึ้นหรือว่าความสูญเสียหายเนี่ยครับมันก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับ ซึ่งภัยพิบัติเนี่ยนะครับในที่เราเห็นกันนะครับในตามทีวีต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งเป็นภัยพิบัติที่อาจจะ มีความรุนแรงนะครับมากนะครับซึ่งภัยพิบัติเหล่านี้นะครับจะส่งผลกระทบนะครับในหลายๆสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ร่างกายของเรานะครับ ชีวิตของเรานะหรือว่าทรัพย์สินสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ล้วนจะทำให้นะครับสูญเสียไปได้นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีการเตรียมความพร้อมล่วงหน้านะครับสิ่งเหล่านี้นะครับจะช่วยมันจะช่วยได้นะครับ ถ้าคิดว่าและเราล่ะครับจะเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติเหล่านี้อย่างไรบ้างนะครับวันนี้นะครับผมก็มีนะครับ ขั้นตอนหรือว่าวิธีการนะครับที่เราจะเตรียมความพร้อมนะครับเมื่อเกิดสถานการณ์ภัยพิบัติเกิดขึ้น นะครับ ลองทายสิครับว่าใครนะครับมีส่วนนะครับในการที่จะมีส่วนเนาะในการป้องกันสถานการณ์เหล่านี้ได้บ้าง นะครับลองคิดดูนะครับเดี๋ยวผมจะเล่านะครับไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับ คนที่ มีใกล้ชิดหรือว่ามีอำนาจนะครับในพื้นที่นะครับผมก็มองนะในเบื้องต้นนะครับก็จะต้องเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับเนื่องจากว่า มีบุคลากรนะครับมีอำนาจในการดูแลประชาชนอยู่แล้วนะครับอันนี้นะครับจะต้อง เป็นหลักเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราเองก็ดีนะครับก็ต้องมีความรู้นะครับแล้วก็ตื่นตัวอยู่เสมอนะครับที่จะ พร้อมทุกเมื่อนะครับเมื่อเกิดสถานการณ์พิบัติถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้าหรือว่าไม่รู้มาก่อนนะครับ แน่นอนครับความสูญเสียเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยเรา เจอกับภัยพิบัติ นะครับเหตุการณ์ของสึนามินะครับ เราไม่เคยรู้จักนะครับคลื่นยักษ์สึนามิมาก่อนใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย ทำให้เมื่อเกิดปัญหาเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยไม่มีการแจ้งเตือนไม่มีการเตือนภัยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับเกิดความสูญเสียนะครับต่อชีวิต ต่อทรัพย์สินนะครับมากมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้านะครับ เรานะครับมีการเตรียมความพร้อมเตรียมการไว้แล้วก็รับรู้รับทราบนะครับร่วมกันนะครับในชุมชนเนี่ย สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ลด ความเสียหายได้เยอะนะครับ แล้วก็พูดถึงนะครับใน สิ่งที่ใกล้ตัวของเราเนี่ยจะมองเห็นว่า ถ้านะครับเกิดมี ผู้สูงอายุนะครับที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มีคนพิการนะครับมีสตรีมีครรภ์เนี่ย มาตรการเหล่านี้แหละครับจะช่วยนะครับป้องกันเนาะความอันตรายกับคนเหล่านี้ได้มากเลยทีเดียวนะครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างผู้สูงอายุเองนะครับก็คงจะไม่มีเรี่ยวมีแรงถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวนะครับใครล่ะครับ จะช่วยเขานะครับเรี่ยวแรงยกของสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่มีนะครับผู้สูงอายุบางคนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีนิสัยอย่างหนึ่งครับ ต้องอารักขาสิ่งของนะครับนะครับปู่โสมเฝ้าทรัพย์เราเคยได้ยินไหมครับ <laughs> อย่างนั้นนะครับประมาณนั้นเลยก็คือเขาจะไม่ค่อยไปไหนนะครับก็คือก็กลัวเนาะสมมติว่าเขาจะเคลื่อนที่นะหรือว่าอพยพหรือย้ายเนี่ยไป จุดอื่นที่อื่นเนี่ยเขาก็กลัวเนาะว่าของเนี่ยจะหายของจะเสียหายหรือจะเป็นอะไรหรือเปล่า อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเนี่ยเราไม่มีมาตรการแบบนี้นะครับกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้นะครับไม่ว่าผู้สูงอายุพิการเนี่ย ผมว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับที่จะเกิดอันตรายเนาะกับชีวิตได้นะครับ เห็นในภาพข่าวเนาะโอ้ทำไม น้ำท่วมทีเนี่ยเขาต้องไปอยู่บนหลังคาอย่างเงี้ยไม่มีที่อื่นเราอพยพหรอใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้นะเดี๋ยวผมก็จะบอกนะครับเนี่ยเราจะมีเราควรจะมีมาตรการนะครับที่จะจัดการนะครับไม่ให้เกิดภาพเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราควรจะทำนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ หรือว่า ฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยในพื้นที่นะครับ อย่างแรกครับจะต้องมีการกำหนดนะครับ สถานที่ที่ปลอดภัยนะครับ ที่ อยู่ในชุมชนนะครับ ที่อยู่ ในบริเวณนั้นนะครับ เพื่อที่จะกำหนดนะครับเป็น ศูนย์นะครับ พักพิงคนนะครับ พักพิงสัตว์ แล้วก็ศูนย์เก็บรักษาสิ่งของ นะครับ เพราะสามสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ อันที่สองครับ สิ่งที่จะต้องทำนะครับ คือ รับนะครับ เรื่องของจิตอาสานะครับ ที่จะช่วยในการดูแลนะครับ คนในพื้นที่นะ อย่างเช่นเรื่องของการขนย้ายนะครับ การขนย้ายสิ่งของ การรับฝากสิ่งของอะไรต่างๆนะครับ การขนย้ายผู้ป่วยนะครับ ผู้สูงอายุอะไรต่างๆ อันนี้ต้องใช้นะครับ คนนะหรือว่าจิตอาสานะครับ ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกไปทีละอย่างนะครับ สิ่งที่สามนะครับที่จะต้อง องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยต้องช่วยกันนะครับช่วยทำก็คือ จะต้องนะครับประสานนะครับสถานที่นั้นๆก่อนนะครับ อย่างเช่นว่าที่ที่ว่าเราว่าปลอดภัยนะครับเป็นที่ไหนในในกรณีสมมติว่าในพื้นที่เราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เสี่ยง เรื่องของน้ำท่วม นะครับ ก็ต้องกำหนดว่าจุดจุดไหนนะครับที่น้ำอาจจะท่วมไม่ถึง นะครับ เราก็ต้องประสานนะครับ อย่างเช่นจะวัดไหมนะครับ หรือว่าโรงเรียนหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นโรงพยาบาลหรือที่สาธารณะอื่นๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องมีการประสานที่ว่า ขอใช้เบื้องต้นนะครับ ที่จะเป็นที่ที่หลบภัยนะครับ เมื่อเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นนะครับ ต่อมาครับข้อที่สี่นะครับ เราจะต้องกำหนดมาตรการนะครับให้เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กำหนดไว้ในเทศบัญญัตินะครับ หรือว่าเป็นคำสั่งนะครับ แต่งตั้งคณะกรรมการนะครับ หรือว่าหน่วยงานทีมงานสมัครต่างๆเนี่ยที่จะ มารับมือนะหรือว่า เตรียมความพร้อมเนี่ยที่จะรับมือกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในชุมชนนะครับ ถ้ามีคำสั่งอย่างเงี้ยเราก็จะรู้นะครับ รู้หน้าที่หรือว่ารู้ว่าจะต้องประสานตรงไหนเริ่มตรงไหนนะครับ มีใครมีอำนาจบ้าง นะครับ นี่ก็จะช่วยเรื่องของการนะครับจัดการ นะครับได้ดีขึ้น ต่อมาครับ ข้อที่ห้านะครับ จะต้องมีการคุ้มครองนะครับ หรือว่า อารักขาเนาะหรือว่าจัดนะครับ ดูแลในเรื่องของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนนะครับ สัตว์เลี้ยงหรือว่าสิ่งของทำมาหากินหรือว่าประกอบอาชีพเนี่ยนะครับ ต้องมีการดูแลการคุ้มครองเกิดขึ้นนะครับ ต้องส่งนะครับ นะคนที่จะ ไปช่วยเหลือ นะครับ สมมติว่าเหตุการณ์มาปุ๊บนะครับ มีน้ำท่วมมานะ หรือว่าเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวดินถล่มนะครับ ดินสไลด์อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะต้องรีบนะครับ นำทีมงานหรือว่านำคนเนี่ยนะครับ ไปอพยพนะครับ ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะครับ คนพิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก่อน อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ต้องให้การคุ้มครองก่อน นะ นะครับต่อมานะครับ นอกจากที่มีมาตรการอะไรต่างๆแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้า คนในชุมชนเนี่ยไม่ทราบแล้วก็มีประโยชน์นะครับเมื่อเกิดสถานการณ์มาเขาก็จะ ไม่รู้ว่าจะต้องไปตรงไหนนะครับดังนั้นเนี่ย ทางองค์กรส่วนท้องถิ่นนะครับจะต้องมีการประชาสัมพันธ์นะครับให้กับคนในชุมชนเนี่ยนะครับทราบถึงมาตรการเหล่านี้นะครับในทุกๆปีนะครับอย่างน้อยเนาะทุกๆปีนะครับเพื่อที่จะ ให้เข้าใจกันพร้อมเพรียงกันนะครับเมื่อเกิดสถานการณ์นะครับหรือว่าภัยพิบัติเนี่ยมันมีเวลาเตรียมตัวไม่มากหรอกครับ ดังนั้นถ้าทุกคน รู้นะครับก็จะสามารถที่จะไปหรือว่าหนีหรืออพยพไปนะครับในศูนย์พึ่งพักพิงนะครับที่เรากำหนดเอาไว้หรือว่ามีมาตรการเอาไว้นะครับที่แจ้งเนาะในทุกๆปีเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าถ้ามีการซ้อมด้วยก็จะดีนะครับในกรณีที่มีภัยพิบัตินะครับเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ อันนี้คือขั้นตอนนะครับคร่าวๆเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดว่าเอ๊ะแล้วทำยังไงนะครับและศูนย์พักพิงนี่ ทำอะไรบ้างนะมีหน้าที่ทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเราลองมาดูกัน นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับมันมีรายละเอียดอยู่เนาะ ผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของข้อมูลนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญในชุมชนนะครับ นะเนี่ยในพื้นที่นะครับจะต้องรู้นะครับว่า มีผู้สูงอายุนะผู้พิการหรือผู้ป่วยติดเตียงนะครับหรือสตรีมีครรภ์เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างในพื้นที่ นะครับเพื่ออะไรครับ เราจะได้เข้าไปหาเขาในทันทีสมมติถ้าไม่มีข้อมูลนะครับเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าบ้านไหนเราจะต้อง คนเคลื่อนย้ายคนก่อนคนย้ายคนก่อน นะดังนั้นเนี่ยฐานข้อมูลนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับหรือถ้าใช้ดีเนี่ย บางที่นะผมเคยได้ยินนะครับบางบางที่ถ้าเราบางที่ก็จะมีการติดสติกเกอร์ นะครับว่าเนี่ยบ้านนี้มีผู้สูงอายุนะครับบ้านนี้มี ผู้ป่วยนะครับติดเตียงหรือผู้สูงติดเตียงที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ นะเขาก็จะติดไว้หน้าบ้านเลยเนี่ยก็จะง่ายนะครับตอนเมื่อเกิดเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยนะครับได้ทันท่วงที นะครับเป็นต้นอย่างนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับจะต้องเตรียมสถานที่นะครับอย่างที่ผมบอกกล่าวไปตอนต้นนะครับมีเรื่องของ ศูนย์พักพิงคนนะครับ ศูนย์พักพิงคนคืออะไร ก็คือที่ที่นะครับ ในการ หลบภัยนะครับคล้ายๆกับ สถานพักพิงนะครับหรือว่าศูนย์อพยพนะครับคล้ายๆกันก็คือว่า จะนะครับคนนะครับอพยพคนเนี่ยไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับเรียกว่าศูนย์พักพิงคนตรงนี้นะครับซึ่งในนั้นเนี่ย ในศูนย์มีอะไรบ้างนะครับก็แน่นอนนะครับจะต้องมี ที่พักอาศัยนะครับ มีเรื่องของ ที่รักษาพยาบาลนะครับมุมปฐมพยาบาลต่างๆนะครับเมื่อเกิดมีความบาดเจ็บอะไรต่างๆหรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เราต้องมีนะครับห้องครัวนะครับมีห้องน้ำมีน้ำสะอาดนะครับที่สามารถใช้ได้นะครับ รวมถึงในเครื่องของไฟฟ้านะครับอาจจะต้องมีการจัดเตรียมหาหรือว่าที่ ปั่นไฟฟ้าสำรองนะครับเพื่อจะเกิดรับมือเนาะกับภัยพิบัตินะครับให้ดีๆขึ้นเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ย ศูนย์พักพิงคนเนี่ยครับจะต้องมีนะครับจัดการแบบนี้นะครับซึ่งอาจจะมีการ แบ่งกลุ่มคนนะครับ เมื่อกรณีอาจจะมีกรณีที่ว่าเกิดการพลัดหลงกันเกิดขึ้นนะครับ เนี่ยศูนย์พักพิงคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการ แยกนะครับ เรื่องของกลุ่มคนต่างๆหรือว่าแยกออกเป็นหมู่บ้านเป็นพื้นที่นะครับจะทำให้ครอบครัวเนี่ยนะครับ หากันได้ง่ายขึ้นนะครับจะได้ไม่ต้องตามหาไม่ต้องแบบ ไปตามหาในที่ที่มันเกิดเหตุอันตรายหรือว่ากลัวว่าเนี่ยลูกยังจะอยู่บ้านไหมนะครับหรือว่าผู้สูงอายุอยู่บ้านไหมถ้าเกิดว่าเรามีการ แบ่งนะครับแบ่งกลุ่มเนี่ยนะครับก็จะเห็นเลยครับว่าใครชื่ออะไร นะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าหายไปหรือเปล่านี่นะครับเพื่อที่จะ ได้มีการประสานเพื่อติดตามตัวได้อย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น เนาะก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเรามีการเตรียมความพร้อมตรงนี้ ต่อมานะครับในเรื่องของ สัตว์ นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยเรารักสัตว์ใช่ไหมครับ อย่างผู้ฟังตรงนี้นะครับหรือว่านักเรียนผู้สูงอายุเนี่ยนะครับก็หลายคนเชื่อว่านะต้องมีความผูกพันหรือว่าเลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง หรือว่าสัตว์ที่เราใช้ในการทำมากินนะครับเช่น วัวเอ่ยนะครับม้าอะไรต่างๆนะครับซึ่งเหล่านี้เป็นทรัพย์สินนะครับถือว่ามีค่านะครับ ซึ่งถ้า เราไม่ได้ไปเตรียมความพร้อมใช่ไหมครับเราจะทำยังไงนะครับ เราจะเคลื่อนย้ายมันไว้ไหน แต่จะเอาไปไว้บนบ้านก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าบ้านเราคงไม่สามารถที่จะรองรับ นะครับสัตว์เหล่านี้ได้ดังนั้นเนี่ยถ้ามีศูนย์พักพิงสัตว์เกิดขึ้นนะครับที่มีกำหนดไว้ในชุมชน นะ มีคนดูแลนะครับมีคนให้อาหารนะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับถ้า มีตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเอาสัตว์ของเราเนี่ยนะครับไปฝากไว้ได้ นะกรณีเกิดเหตุภัยพิบัตินะครับซึ่ง ศูนย์พักพิงสัตว์ทำอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับทาง เทศบาล นะอบตนะครับก็จะมีหน้าที่ที่จะ รับอาสาสมัครใช่ไหมที่กล่าวไปตอนต้นนะครับอาสาสมัครที่จะไปดูแลนะครับในศูนย์พักพิงตรงนี้นะครับที่จะคอยนะครับจด นะครับทะเบียนนะครับหรือว่าคอยดูแลนะครับความสงบเรียบร้อยนะครับของสัตว์อะไรต่างๆนะครับ ที่จะให้ ชีวิตหรือว่ารักษาชีวิตนะครับของสัตว์เหล่านี้นะครับแล้วก็ปนเนาะใน กันนะครับการปะปนกันนะครับระหว่าง สัตว์สิ่งของนะครับของคนนะครับที่เกิดขึ้น นะครับก็ จะมีนะครับ ป้าย นะครับก็แนะนำว่าต้องมีป้ายนะครับหรือว่าทะเบียนเนี่ยนะครับในการคุม ว่า สัตว์นี้เป็นของใครนะครับใครเป็นเจ้าของนะครับมีการ ติดป้ายด้วยนะครับนะอาจจะต้องติดป้ายชื่อนะครับไว้กับสัตว์ นะเป็นต้นนะครับหรือว่าแบ่งป้ายชื่อสีป้ายชื่อตามหมู่บ้านอะไรต่างๆนะครับมีการจดทะเบียนนะครับมีการใส่หมายเลขอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็จะทำให้ รู้ว่า ทรัพย์สินนะครับนั้นเป็นของใครบ้างนะจะได้ไม่ปะปนไม่ไปตามหาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ ตัวเนี้ยนะครับศูนย์นี้ก็จะช่วยลดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสัตว์ได้เยอะเลยนะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องของ ศูนย์เก็บสิ่งของ นะครับ หลายอย่างนะครับบางคนประกอบอาชีพเนาะ ก็ต้องมีสิ่งของนะครับในการทำมากินเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งสิ่งของเหล่านี้บางทีก็อาจจะเป็น เครื่องจักรอะไรต่างๆนะครับหรือว่าเป็นเครื่องครัวหรือว่าเครื่องเครื่องใช้นะครับ ต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้า เป็นรถอาจจะเป็นรถใช่ไหมครับอาจจะเป็นเครื่องไถนาอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น นะครับก็จะมีสิ่งของเหล่านี้อยู่นะครับ นะเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีศูนย์ในการรับฝากสิ่งของตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยนะครับอย่างที่บอกลดความสูญเสียในเรื่องของทรัพย์สินของเราได้ นะครับ ไม่งั้นเราจะเอาไปไว้ที่ไหนนะครับเราบางบางทีเนี่ยเราเห็นในในข่าวนะครับที่เกิดขึ้น นะรถจอดไว้นะครับก็นึกว่าปลอดภัยแล้วก็ไม่ปลอดภัยนะ ท่วมถึงอยู่ เป็นต้นนะครับถ้าเกิดว่ามีที่ที่รวมกันอย่างเงี้ยนะครับ เราเกิดภัยพิบัติมาแจ้งเตือนมาเรารู้เลยแหละเราจะจัดการทรัพย์สินเรายังไง นะครับแล้วก็เอาไปตรงนี้นะครับในชุมชนแบบนี้ เนาะก็จะช่วยได้ดีนะครับซึ่ง ในศูนย์เนี้ยนะครับก็อย่างที่บอกต้องมีอาสาสมัครเหมือนกันนะครับคอย ดูแลนะครับไม่ให้เกิด เนาะอันตรายนะสิ่งของนะบางทีเนี่ย อาจจะมีการฉวยโอกาสนะครับเกิดขึ้นนะครับในช่วงของเกิดภัยพิบัตินะครับการลักขโมยอะไรต่างๆเนี่ยนะมันอาจจะมีเกิดขึ้นนะครับดังนั้นก็ถ้าเกิดว่าไว้ในศูนย์นะครับในรักษาทรัพย์สินสิ่งของเนี่ยนะครับก็จะช่วยนะครับลดนะหรือว่าช่วยให้ทรัพย์สินของเราเนี่ยปลอดภัยได้นะครับ จริงๆนะครับในรายละเอียดนะครับก็มีเยอะมากเลยนะครับนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับคือการที่เราเนี่ยต้องเตรียมตัวนะครับในเตรียมตัวล่วงหน้าอยู่เสมอนะครับต้องมีสติเสมอนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยภัยพิบัตินะครับ มาให้เราไม่ได้ทันตั้งตัว นะครับมีเวลาอาจจะแค่หกชั่วโมง นะครับถ้าท่านเนี่ยมีสตินะครับถ้าเรามีความพร้อมมีมาตรการนะครับ เตรียมการในชุมชนเกิดขึ้นนะครับเรารู้ว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเราจะต้องไปตรงไหน ใช่ไหมครับเราต้องเอาอะไรไปฝากที่ไหนนะครับมีสถานที่ชัดเจนนี่นะครับ แน่นอนครับทรัพย์สินเนาะชีวิตของท่านนะครับก็จะปลอดภัยนะครับถือว่าเป็นหลักประกันอย่างหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย วันนี้นะครับให้เราลองนะครับกลับไปดูสิครับว่า ในพื้นที่ของเรานะครับในชุมชนของเราเนี่ยครับมีสถานการณ์อะไรบ้างนะครับที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับหรือว่า ไม่หรือจะไม่เกิดขึ้นก็ตามนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายเหนือความคาดคิดของเราอยู่แล้วนะครับใครจะไปรู้ล่ะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยแผ่นดินอาจจะไหวที่บ้านท่านก็ได้วันหนึ่งน้ำอาจจะท่วมที่บ้านท่านก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราควรจะเตรียมความพร้อมอยู่เสมอนะครับลองกลับไปคุยดูนะครับในพื้นที่ในชุมชนเนี่ยว่าได้มีการกำหนดมาตรการป้องกันหรือเตรียมรับมือกับภัยพิบัติแล้วหรือยังนะครับถ้ายังไม่มีนะครับ ลองกลับไปคุยดูนะครับกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับอบต.กับเทศบาลนะครับให้ กำหนดมาตรการขึ้นนะครับแล้วก็ประกาศให้รับทราบทั่วกันในชุมชนนะครับดังนั้นเนี่ยครับเมื่อภัยพิบัติมาความสูญเสียจะไม่เกิดขึ้นนะครับผู้สูงอายุ คนป่วยคนพิการนะครับสตรีมีครรภ์ต่างๆนะครับก็จะ ได้รับการคุ้มครองนะครับมีหลักการประกันนะครับมีความปลอดภัยในชีวิต อย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยเชื่อว่าทุกท่านนะครับจะเห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ควรจะทำนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับนะครับเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ไม่ไกลตัวท่านแน่นอนนะครับต้องเตรียมความพร้อมจริงๆนะครับ นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับ เวลาของเรานะครับก็หมดลงแล้วนะครับผมนะครับ วัชรพันธ์ รุ่งทรัพย์อนันต์นะครับจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็รับชมนะครับของรายการของเราในวันนี้นะครับก็ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟัง องค์ความรู้โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศภาคเหนือได้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตึงสี่ภูมิภาคภาคกลางมก.บางเขนกรุงเทพ เอ เอ็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเฮิรตซ์หรือพอได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ภาคเหนือมก.เจียงใหม่ เอ เอ็ม หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์หรือพอได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม ภาคอีสานมก.ขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่ง พันสามร้อยสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์หรือพอได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หนึ่งสามหนึ่งสี่ ดอท คอม ภาคใต้มกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า กิโลเฮิรตซ์หรือพอได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หนึ่งสองหกเก้า ดอท คอม และจ้อง YouTube KU Radio Thailand บ่ดีลืมเฮามีนัดกันนะเจ้า
วัน